สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่งเห็น damage นะครับไปดูกันเลย <coughs> คำสั่งนี้สามารถเห็น damage สัตว์เราได้นะ สัตว์เราโจมตีเท่าไหร่นะอันหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวผมใช้คำสั่งให้ดู คำสั่งนี้ครับเดี๋ยวผม ทิ้งไว้เพิ่มเติมนะคำสั่งนี้ <coughs> เดี๋ยวผมทิ้งไว้เพิ่มเติมนะไปกดครับเรากันเลยนะเพื่อนๆ ไปดูกัน <coughs> ผมจะบอกเลยนะตัวเลยมัน ไฟถี่มาก damage ไฟมันถี่มากเดี๋ยวให้ดู อันหนึ่งเอาตรงนี้ก่อน อุ้ย <coughs> damage ไฟมันถี่มากนะเพื่อนๆไปดูกันถี่ขนาดไหน damage ไฟโลเลยมันถี่มากมันปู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 เลย ทีละ2,000นะแล้วก็ตาย <coughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ใช้คำสั่งนี้เลยนะที่ไม่ผมทำเมื่อกี้ ผมใส่สัตว์มาให้ดู ว่า damage มันถี่ขนาดไหน <coughs> มาดูนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมนะพลังไฟ นี่ <coughs> มันขึ้น damage แบบนี้เลยนะ ยิ่ง ที่พลังไฟทีจะขึ้นเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม damage จะขึ้น damage สัตว์ที่ตีเราขึ้นนะจะให้ดูใหม่ <coughs> จะให้ดู damage ที่สัตว์ที่ตีเรานะก็ขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปเลยเนี่ยเห็นไหม300นะเห็นไหมเพื่อนๆ <coughs> ยิ่งเรามี damage ทีเท่าไหร่ damage มันเยอะเท่านั้นนะอย่างโดโรเลตเนี่ย damage ถี่มาก <coughs> ทีละ2,000ถ้าไก่ก็ทีละ10,000เห็นไหมเพื่อนๆ <coughs> นำไปใช้ก็ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ในเพิ่มเติมนะในคลิปใต้คลิป เดี๋ยวผมทิ้งไว้คอมเมนต์ก็ได้ ไปก๊อปกันได้นะเพื่อนๆ <coughs> ไปก๊อปกันได้นะ ถ้าอยากใช้ ไปขึ้น damage <coughs> ไหนๆก็ไหนๆละจะทำศึกแล้วกัน แจกศึกให้ <coughs> จะแจกศึกให้แล้วกัน เอาสัก10 ตัวดีป่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจัดซื้อให้นะครับทุกคน เอาคาชากี่ตัวดี อ่ะ 3ตัวแล้วกัน แต่ตัวเลย 3ตัว <coughs> นี่นะครับ คาชาหลายตัวเลย ผมจัดซื้อ เอาโดเลยนี่ไปกัดมันมา มาตีนะเพื่อน จะบัฟกันพวกคาชา ที่มันอยู่เยอะเท่าไหร่มันยิ่งบัฟกัน พลังป้องกันมันเยอะเท่านั้นนะ โอ้ยสีสวยเพื่อนอ่ะ สวย <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆ damage จะขึ้นเยอะมาก เป็นพลังของคาชา เป็นไงเพื่อนๆเอาไปใช้กันได้ที่บอก damage เนี่ย ไม่ใช้ dummy อะไรนะ พอ dummy ไม่แสดง damage ท่าพลังไฟนะดูนะ ผมว่า dummy แล้วนะ เห็นไหม ไม่แสดง damage แสดง damage ท่ากัน เห็นไหมเพื่อนๆท่าไฟไม่แสดง นำใช้กันได้นะใครอยากรู้ damage ของพลังไฟ พลังกัดเนี้ยเอาตัวไม่ขึ้นให้ นำมาใช้กันได้นะครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย กดไลค์ปิด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย